คู่ A ต้องหมอบนะครับ 10 ล้านดอลหรือ 360 ล้านบาท ไม่ว่าโปรจากไหนก็จะมาเล่นรายการนี้ หมายความว่าถ้าคุณตกแล้วโอกาสของคุณคือปีหน้า เพราะว่ามันยิ่งใหญ่และสำคัญมาก ๆ นะครับ และแล้วเราก็มาถึงอีเวนต์สำคัญมาก ๆ นะครับ อีเวนต์ WSOP Main Event นะครับ อีเวนต์นี้นะครับ 1 ปีจะ buy in ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้น หมายความว่าถ้าคุณตกแล้วโอกาสของคุณคือปีหน้า เพราะว่ามันยิ่งใหญ่และสำคัญมาก ๆ นะครับ รางวัลเลยเยอะมาก ๆ เช่นกัน รางวัลของอีเวนต์นี้นะครับ 10 ล้านดอลหรือ 360 ล้านบาท ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ นะครับ รายการนี้โดย buy in แค่ 10,000 เหรียญหรือ 300,000 กว่าบาทเท่านั้น ต้องบอกว่ารายการเนี้ยคนจะเยอะมาก ๆ ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าโปรจากไหนก็จะมาเล่นรายการนี้ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่า Main Event มีใครบ้าง ไป เดี๋ยวเข้าไปนั่งโต๊ะกันครับ ผมอยู่ตำแหน่ง hijack ผม Open Raise ไป 500 นะครับ ด้วยคู่ 7 เป็น 7 โพธิ์ดำและ 7 หัวใจ เจอพี่คนนี้ใส่นะครับ 4x 2,000 แล้วก็โยนทิ้งกันหมดเลยนะครับ คือตอนนี้blind ยังเล็ก เราเริ่มต้นที่ 60,000ไง แล้วก็ 4x นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ flop เปิดมาเป็น 4 5 แจ็ค เป็น 2 หัวใจครับ ผมมี 7 หัวใจ ก็ถ้าสมมุติเป็นตัว 6 หัวใจอะไรเงี้ยผมเล่นต่อได้เขา bet นะครับ ผมจริงๆ ผม call อยู่แล้วแหละ hand นี้คิดอยู่ว่า raise ได้หรือเปล่า แต่เขา three bet เขามี A jack นะ three bet ได้ แต่ deep เขาไม่ค่อย three bet A jack อาจจะมีเขามีแบบ premium range เหมือนกัน แบบคู่ A คู่ King คู่ Queen อะไรเงี้ยเขาก็ three bet ท่านี้เหมือนกัน โอเคครับ ผม call ไป turn เขายิงมาใหญ่เลยนะ 5,000 ก็ใหญ่จัดๆหมอบดีกว่าครับ ผมหา spot ที่ดีกว่านี้ดีกว่า ยังเป็นเลเวลเดิมนะครับ มีคน raise 500 จาก Early Position แล้วก็ call กันมาทั้งวง นี่ผมก็ตามเข้าไปแจมด้วยครับ อยากเล่น เติมนิดนึง โอเคครับ ก็ call เข้ามาเป็น Family Pot 4 คน ตรงกลางมี 500 คูณกันครับ 2,000 บวก ante บวกอะไรมัน2,000 2,000 flop เปิดมาเป็น 10 Jack 4 2 Diamond ผมมี A Diamond 1 ตัว 9 ดอกจิก 1 ตัว โอเค มีคน bet จาก Early Position นะครับ 800 ใน 2,000 กว่า แล้วก็หมอบหมดมาถึงผม แน่นอนครับ อย่างนี้เราถ้าคือเราไม่มี showdown ด้วยไง แล้วผมอยากให้แบบ raise ให้จบเลย หรือถ้าเขา call มา turn ตก 8 ตก queen ผมเล่นต่อได้ นั่นครับมาแล้ว จริงๆ อยากให้เป็น8 diamond มากกว่านะ มันเข้าเรามากกว่าเราจะมี flush draw ครับ ตรงนี้ก็เขาเช็คมานะครับ เพราะว่าเรา aggressive ใน flop ไปแล้ว check check ครับ ตอนนี้มี showdown เยอะเกิน เพราะว่าถ้าผม bet แล้วเขา raise กลับผมไม่อยากเล่นยากก็ check check นะครับ แล้วตกมาเป็น2 diamond นะครับ ตรงนี้เข้าเราเลย เล่นเป็น flush draw แล้ว check ที่ turn ดูฟรี ผม bet ยัดนะครับ 7,000 แบบใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เขาโชว์ไพ่ให้ดูนะครับ A King นะ แล้วก็บอกว่า 2 ถ้า 2 ไม่มาเขา call ผมแน่ คือถ้า queen มาผมเจ็บแน่นอนอันนี้ แต่นี่ครับเป็น 2 แล้วเรา bluff นะครับ represent ด้วย blocker นะ
แรกๆก็ต้องปรับตัวเยอะหน่อยเพราะว่าเจอแบบมันไม่ค่อยเหมือนกับที่เราเล่นปกติอะ ปกติอะครับเรา bet flop ใช่ปะเรา check turn เนี่ยคนทั่วไปเนี่ยงงมากเลยมี middle pair เขาจะ donk river จะบล็อกให้เราแค่ call ซึ่งแบบผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะ donk river ทำไม ตรงเนี้ยครับเลยทำให้เราบางทีเรามีของกลางๆ เช่น A10 A Jack แบบบอร์ด A เดียวอะเราไม่ได้ใหญ่มากเรามี pair เดียวใช่ไหมให้ check turn แล้วก็เขาจะ donk river เราแค่ call จะได้เยอะกว่า bet flop bet turn เพราะว่าเขาจะไม่ call ไงเรา check turn แล้วไปของฮีโร่เขาริเวอร์เลยคิดว่าจะเล่นท่านี้ก่อน ตอนนี้ผมเหลือประมาณเรียกว่าเหลือเพราะว่าเมื่อกี้ลงไปนิดนึงเหลือประมาณ 57,000กว่า ลงมาประมาณแบบ 10 big โดยประมาณ คือผมจำ feel ที่ไปเล่นสนามอื่นอะแล้วผมไป hero call ด้วย blocker แล้วก็ pair blocker อะไรเงี้ยซึ่งแบบนี้คนไม่ค่อย bluff กัน หมายความว่าผมจะต้องเลิก call ด้วยหนึ่งเลยนะ A high ตัดไปเลย แล้ว small pair หรือ middle pair บางครั้งอะต้องหมอบด้วยหมอบด้วย เพราะคนว่าไม่ได้ bluff เยอะขนาดนั้นผมคิดว่าคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งอะน่าจะ bluff น้อยกว่าคนทั่วไป แล้วเดี๋ยวเลเวลต่อไปคิดว่าจะหาจุดอ่อนให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็ลองทำเกมดูครับ
และ hand นี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ เพราะว่ามี Big Blind ออกไปฉี่ นั่นนะครับ และ UTG Open Raise นะครับ กลับมาที่ผม ผมก็ทำเหมือน steal นะ 3 bet UTG ใหญ่มาก ๆ 3,500 นะครับ เขาเลือกที่จะ call 3,500 จาก Early Position นะ Flop เปิดมาเป็น A 2 King โอเคครับ คือจริงๆ BB ไม่อยู่นะ ตำแหน่งเนี้ย คนนั้นเขาเป็น UTG +1 ผมเป็น middle flop มา A คือผม flop มาผมมี top set อะผมบล็อกทุกอย่างนะครับ ผมเลยยิงเบามากๆ เขา call turn check check นี่ครับ river เขายัดมา 6,000 นะ ผมบอกอันนี้เราต้องเอา value จากทุก two pair ทุกเซตเรา raise 3x เกือบ 3x อะ ไม่น่าเชื่อนะครับ เขาแจมที่เหลือทั้งหมดเลยนะ ต้องบอกว่า big blind อันนี้น้อยมากนะ เขาแจมมาแบบ เยอะมากอะ นี่ ผมหมอบคู่ A นะครับ เพราะว่าผมแพ้ queen jack แล้วคนนี้ tight มากนะ เล่นแบบเล่นไพ่จริงตลอด ก็เลยต้องหมอบคู่ A นะครับ
กี้ต้องบอกว่าผมถือคู่ A แล้วก็ มี hand ที่ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ผม 3 bet pre flop early position เปิดเขา call flop เปิดมาเป็น A King 10 ผมติด top set เขา check ผม C bet นะครับ โอเคแหละเขา call river ตก 9 นะครับ คือ Queen Jack เป็น nut ไม่มี flush ผมถือ top set เป็น second nut คือมี Queen Jack อย่างเดียวที่เป็น straight ก็เขา bet 6,000 นะครับ bet ใส่ pot ประมาณแบบ 60% pot คือผมคิดแล้ว ผมได้ value จาก two pair ที่เขาแค่ call A King หรือแม้แต่คู่ King คู่ 10 ทุกอย่างเลยคู่ 9 อะไรเงี้ยแต่คู่ 9 เขาไม่น่าคู่ 9 bet river ได้แบบนี้นะ แล้วก็ผมแพ้แค่ hand เดียวคือ Queen Jack แล้วก็ผม raise 3x ซึ่งผม strong มากนะ 2 3x แล้วก็โดนเขา all in กลับมาครับ หมด stack เลย ซึ่ง ตรงนี้ก็ถือว่าทำอะไรไม่ได้ครับ เมื่อกี้ต้องหมอบ top break นี้จบไปด้วยผมเสีย pot ใหญ่เมื่อ hand นั้นประมาณ 20,000นะครับ ประมาณ 20,000 กว่าด้วย แล้วก็ hand อื่นก็ไม่ค่อยมี hand เล่นนะครับ stack ก็ถ้าสมมุติเราไม่นับ hand นั้นอะ stack เท่าเดิมเลย หรือมากกว่าเดิมนิดนึงด้วยซ้ำวันนี้คู่ A สองรอบ ไม่ได้กินด้วย โอเค สู้ต่อไปไปกินข้าวครับ เมื่อกี้เราก็เจอ cooler ไปคู่ A ต้องหมอบนะครับ แล้วเมื่อกี้ทิวด้วยนะ หน้าแบบอย่างเศร้าอ่ะ ถ้ากอกลับไปดูจะเห็น แต่ผมมีตัวช่วยครับ นี่ แถมเดนโซดาไลท์เขาอยู่กับเราทุก moment จริง ๆ เห็นปะอย่างซ่า ถ้าใครทิวนะครับ ต้องลองโซดาไลท์อยู่กับเราทุก moment ไปกลับไปลุยกันต่อ
หลังจาก hand คู่ A มาก็ลงมาเรื่อยๆครับ จนตอนนี้ผมเหลือประมาณ 12,000 เริ่มต้น 60,000 คือต้องบอกว่าใกล้จะหมดเต็มที blind 600 ครับ เหลือประมาณ 20 big blind ก็มีคนเปิดนะครับ ผม call คู่ 5 มีคน 3 bet นะ จาก cut off ต้องบอกว่าไพ่เขา strong มากเนี่ยทำไมผมถึงไม่ all in รู้ไหม เพราะไพ่เขา strong มากๆ แต่ด้วยการที่คนข้างหน้าผม call นะครับจริงๆผมจะหมอบแล้วแหละ เลยคุ้มมากๆทำให้ผมต้อง call ด้วยคู่ 5 อีกนะเผื่อติด set flop เปิดมาเป็น 8 2 8 2 5 ผมติดเซตนะครับ แล้วจุดนี้เป็นจุดที่ trap อยากจะกินเต็ม คือ pot นี้ถ้าสมมติผมกินผม triple up อะ turn jack ผมเริ่ม 12,000 ใช่ไหมล่ะ ถ้ากินก็น่าจะเป็นแบบ 30,000 กว่า โอเค ตาผมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เลย นี่ ใส่ ไม่น่าเชื่อนะครับ เขา call ไวมาก ใจผมบอกโดนอะไรเนี่ย ขอให้เป็น A Jack ไม่น่าเชื่อนะครับ UTG เอามาด้วยนะ All in call 3 คน River Jack ถ้าผมแพ้ ผมแพ้ Jack 8 ผมแพ้คู่ 8 เขาโชว์คู่ Queen ผมเปิดคู่ 5 พร้อมอัดวิดีโอด้วยว่าจะเจออะไร อีกคนเปิดคู่ A นะครับ คู่ 5 เอาไป crack คู่ Queen คู่ A Kannapong กลับมาในเกมแล้วครับ กลับเข้ามาในเกม Triple Up เอาละครับ ตอนนี้ผมเป็น Big Blind ถือฝรั่ง 2 ใบ หรือ King Jack นะครับ เจอคนเดิมที่ถือคู่ A มา เขา raise มา 1,300 นะครับ blind 600 เขาก็ raise แบบ 2x ปกติแหละ เราถือ King Jack ที่ Big Blind How to fold หมอบยังไง หมอบไม่ได้ครับ แค่ call เข้าไปเล่นอยู่แล้วแค่นี้ถามว่า 3 bet ได้ไหมคือเรา 3 bet แล้วโดนเขา 4 bet เราเล่นยากไง เราเลือก call เข้าไปเล่นดีกว่า flop เปิดมาเป็น A78 2 หัวใจ ผมเช็ค คือกัดเช็คยอมนะ แต่เขาเช็คนะครับ ไม่น่าเชื่อ แล้ว turn 4 ผมในเข้า range ผมนะ เพราะ range ผมมีตัวเลขเยอะ check check อีก river 5 เรียบร้อยนะครับ เพราะมี A เขา bet อยู่แล้ว ผมยัดเลยครับ ยัดแน่นๆ 1 อัน เพราะว่าผมมี 6 ได้ ผมมี flush ได้ แล้วก็ block jack หัวใจ นี่ bluff ผ่านไป
โอเคครับ ก็เข้ารอบถึงจะน้อยกว่า starting stack หน่อยนึงก็ดีครับ เพราะว่าลงไปเหลือ10,000ตอนแรก โอเคครับ ก็วันนี้จบลงด้วยดีนะครับ จาก10,000 down ลงไปขึ้นมา70,000ด้วยเซต2รอบ แล้วก็ เวลสุดท้ายไม่มีอะไรเล่นนะครับ ติด two pair เจอเซตเจอ cooler บางๆ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แทนที่เราโดน cooler เราหลบได้ แทนที่เราติด top set ติด full house top set คู่ jack เรา value เต็ม แต่ก็ภาพรวมแล้วพวก hand ใหญ่ๆผมไม่มีเช็คเลย ก็ถือว่าเล่นโอเคครับ ผมภูมิใจกับวันนี้ที่ผมเล่นมาก แล้วเดี๋ยวเจอกัน Main Event Day 2
ตอนนี้ยังมีชิปอยู่มากกว่า starting stack 15,000ผมไม่รู้คนชาติอะไรนะ ตรงข้ามผม เขาค่อนข้างกล้าเล่น ก็เป็นคนนั้นที่ bet ทำให้จริงๆเล่นต่อยากนิดนึง